ดูเนื้อหานะแต่เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน แล้วเรียนเอาสมุดมาไหมลูกเอามานะงานทุกงานนะอยู่ในสมุดอันนั้นคือมีคะแนน เดี๋ยวเปิดกล้องให้ที่บ้านดูนิดนึงว่า นักเรียน เห็นหน้าครูนะลูกนะนักเรียนอันเนี้ย หนังสือเรียนของเรา ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ได้หนังสือเทอมนี้ คือเราสั่งหนังสือไปแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการพิมพ์ เขาแจ้งมาว่าเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะแจ้งมาว่าสำนักพิมพ์อะไรสักอย่าง คุณครูลืมนะคะ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยถ้าเป็นในส่วนของรัฐบาลจ่ายเนาะก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันเป็นส่วนของเราจ่ายเองจะมีเงิน